ดูดี ซี เอส อาร์ วันนี้เราจะนำคุณผู้ชมมาสำรวจงาน ซี อี โอ Innovation Forum สองพันสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจัดขึ้น เพื่อแสดงผลงานวิจัยพัฒนาและนวัตกรรมค่ะ
ในงาน ซี อี โอ Innovation ของ สวทช วันนี้นะครับ เราได้นำผลิตภัณฑ์ แอล ไอ วี มานำเสนอให้สาธารณชนได้ชมว่าเป็นผลงานที่เราทำร่วมกับ สวทช นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเราใช้สำหรับยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผลิตภัณฑ์ แอล ไอ วี นี่นะครับ ก็พัฒนามาจากสารสกัด ของมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก เราสกัดเอาแต่องค์ประกอบที่สามารถทำงานกับเม็ดเลือดขาว กระตุ้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวในการสร้างภูมิคุ้มกันให้มากขึ้น แล้วเราก็มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ ก็ได้เสริมประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วเราก็มีการทดสอบในอาสาสมัครนะครับ แล้วเราก็พบว่าภายใน สิบห้า วันของการใช้สี่แคปซูลเนี่ย ทุกคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้จะมีเม็ดเลือดขาว T helper หนึ่ง T helper เก้า T helper สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ไอ้ข้อมูลตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนเลยว่าเรามีผลิตภัณฑ์ซึ่งกำลังสู้กับ เชื้อ เอช ไอ วี นะครับ เชื้อ เอช ไอ วี ทำลาย ที เอช สิบเจ็ด ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า และ ที เอช ทั้งหลาย แต่ของเรากำลังบูสต์กำลังสู้กับมัน แล้วในที่สุดครับ เราพบว่าเราชนะนะฮะ ชนะเชื้อ เอช ไอ วี ปัจจุบันนี้นอกจากว่าเราจะ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ไม่ใช้ยาต้านไวรัส คือภายในหนึ่งปีเขาก็กลับมามีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติ ซี ดี โฟร์ ปกติจำนวนไวรัสวัดไม่ได้นะครับ คนที่ใช้ยาต้านไวรัสยาผลข้างเคียงเขาก็ลดลงนะฮะ คุณภาพชีวิตก็เหมือนคนปกติ คนที่ยาต้านไวรัสอยู่แล้วมี opportunistic infection คือโรคฉวยโอกาส เขาก็สามารถขจัดปัญหาโรคฉวยโอกาสตรงนั้นได้นะครับ งานวิจัยตรงนี้มันก็เกิดขึ้นจากงานที่เราทำร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เป็นโครงการที่สนับสนุนแล้วก็รับรองว่าเป็นโครงการระหว่างภาครัฐเอกชนของของสวทชนะครับ